ถ้าพูดถึงศิลปากรเนี่ยทุกคนมีความเชื่ออะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับ woonwaii จากคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ถ้าพูดถึงความเชื่อในมหาวิทยาลัยเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความเชื่อกันยังไงกันบ้างครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับความเชื่อเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองในมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ หากพูดถึงตัวเงินตัวทองเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักว่าน้องเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับที่เราสามารถพบเจอได้ตามแหล่งน้ำทั่วๆไปเลยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็จัดให้น้องเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะครับ ที่ศิลปากรเราเนี่ยจะเรียกน้องตัวเงินตัวทองว่าน้องตุ๊ดตู่นะครับ และที่อยู่หลักๆเลยเนี่ยของน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยจะอยู่ที่สะพานสระแก้วครับ ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยเราเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ต้องขอแอบกระซิบก่อนนะครับว่า น้องตุ๊ดตู่ของเราเนี่ยกินคลีนครับ เพราะว่าน้องเนี่ยชอบกินขนมปังครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมน้องถึงไม่จับปลาในสระกินนะครับ แต่น้องเนี่ยกลับมารอ ผู้คนนะครับที่ทยอยหรือว่าคอยซื้ออาหารนะครับ ไปให้อาหารปลาแทนครับ ก็คือขนมปังนั่นเอง เรากลับเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่านะครับ ก็คือความเชื่อของชาวศิลปากรนะครับ ที่ว่าหากเจอน้องตุ๊ดตู่เนี่ยโผล่ขึ้นมาจากสระแก้วนะครับ หรือว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยเราเนี่ยจะได้ A ครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าน้องตุ๊ดตู่เนี่ยสะบัดก้นแล้วหนีลงน้ำไปเลยเนี่ยแสดงว่าเราจะได้ F ครับ เป็นความเชื่อที่เล่าต่อกันมาครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ หรือว่าอาจเป็นเพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ย อาจจะมีคนบางคนหรือว่าคนบางกลุ่มเนี่ยได้ A นะครับได้เกรด A เนี่ยตอนที่เห็นน้องตุ๊ตู่เนี่ยกำลังขึ้นจากน้ำพอดีครับ ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเล่านะครับ ที่เป็นความเชื่อนี้ขึ้นมาครับ แต่พอผมพูดถึงตัวเงินตัวทองแล้วเนี่ยก็นึกถึงสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือน้องเต่านั่นเองครับ ความเชื่อที่เกี่ยวกับน้องเต่าเนี่ยที่ศิลปากรเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าหากเจอน้องเต่าเนี่ยที่สระนะครับ หรือว่าโผล่ขึ้นมา แล้วจู่ๆน้องก็มุดลงไปนะครับ แสดงว่าเราเนี่ยจะเรียนไม่จบครับ ซึ่งความเชื่อเกี่ยวกับเต่านะครับ มหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยก็มีความเชื่อที่คล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เชื่อครึ่งแล้วก็ไม่เชื่อครึ่งครับ เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าการมีความเชื่อเนี่ยถือว่าจะเป็นการที่เพิ่มสีสันให้กับการใช้ชีวิตมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่าเชื่อโดยที่เราไม่ใช้สตินะครับ เพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นความงมงายได้ ซึ่งความเชื่อทั้งหมดทั้งปวงนะครับ หรือเป็นเพียงแค่การสอนเตือนสตินะครับ ให้ความเคารพและการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยเพียงเท่านั้นครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย